คุณแม่บ้านเคยประสบปัญหาเหล่านี้กันหรือเปล่าคะแหม่เมื่อก่อนซักผ้าแค่ตะกร้าเดียวสองตะกร้า เดี๋ยวนี้อะดู ดูคุณสามีแม่โยนมาให้ทันทีทันใดเลยนะคะ ล้างจานเมื่อก่อนก็ล้างจานเดียวเลยค่ะ กวาดถูก็ทำคนเดียวแหมคุณสามีอะเธอฝากหน่อยหืมมันน่าโมโหไหมล่ะคะเนี่ย ผู้หญิงมีหน้าที่ต้องทำงานบ้านและคอยปรนนิบัติสามี จริงหรือ ภาระงานที่มากขึ้นบวกกับงานเดิมที่มีอยู่แล้วไร้ซึ่งค่าตอบแทน แถมบางครั้งถ้าไม่ถูกใจก็อาจจะโดนทุบตีได้
เราจึงร่วมจัดทำโครงการ SDGs ในเป้าหมายการพัฒนาความยั่งยืนครั้งที่ ห้า ความเท่าเทียมทางเพศ หัวข้อที่ ห้าจุดสี่ ยอมรับและให้คุณค่าต่อการดูแลและการทำงานบ้านแบบไม่ได้รับค่าจ้าง โดยจัดเตรียมบริการสาธารณะ โครงสร้างพื้นฐาน และนโยบายการคุ้มครองทางสังคมให้ และสนับสนุนความรับผิดชอบร่วมกันภายในครัวเรือนและครอบครัวตามความเหมาะสมของแต่ละประเทศ เราจะผลักดันให้มีการเรียนการสอนในเรื่องความเท่าเทียมทางเพศ ความเท่าเทียมกันระหว่างชายและหญิง อยู่ในรายวิชาของกลุ่มสาระต่างๆ ให้การยอมรับว่างานบ้านและการเลี้ยงดูลูกไม่ใช่งานของสตรีเพียงฝ่ายเดียว บุรุษก็สามารถทำได้และควรที่จะทำด้วย เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระภายในบ้าน และแสดงความรับผิดชอบต่อครอบครัว ให้คุณค่าต่อการทำงานบ้านมากกว่าการเป็นสิ่งที่ผู้หญิงควรจะทำ ในกรณีพ้นวัยเรียนหรืออยู่ในช่วงที่ไม่สามารถสอนได้แล้ว เราจะผลักดันและส่งเสริมให้มีบริการให้คำปรึกษา แก้ปัญหาเรื่องภายในครอบครัว จัดให้มีการคุ้มครองทางสังคมอย่างถูกกฎหมายและเป็นรูปธรรม หากภรรยาถูกสามีทำร้าย หรือว่าร้ายในข้อหาที่ไม่เป็นธรรมต่างๆ อาทิ ภรรยากลับจากการทำงานดึกและไม่ทำงานบ้านให้เรียบร้อย สามีบังคับให้ภรรยาออกจากงานประจำเพื่อมาทำงานบ้าน เป็นต้น โครงการนี้หากได้รับการตอบรับที่ดี จะสามารถสนับสนุนให้ความเท่าเทียมทางเพศ ในหัวข้ออื่นๆได้รับการสนใจได้ เช่น หัวข้อ ห้าจุดสอง กำจัดความรุนแรงทุกรูปแบบที่มีต่อเด็กและผู้หญิง หัวข้อ ห้าจุดหก สร้างหลักประกันว่าจะมีการเข้าถึงสุขภาพทางเพศ และอนามัยเจริญพันธุ์ และสิทธิเจริญพันธุ์โดยทั่วหน้า รวมถึงสุขภาพทางกายและจิตใจด้วย และหัวข้อ ห้าจุดสี่ เลือกใช้และเสริมความเข้มแข็งแก่นโยบายที่ดี และกฎระเบียบที่บังคับใช้ได้ เพื่อส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ และการให้อำนาจแก่ผู้หญิงและเด็กในทุกคนในทุกระดับค่ะ